โอเคสวย
อา สรุปคือทั้งคีย์บอร์ดใช้ได้แค่ตัวเลข
โถ
<chuckles>
ใช่
โอ้นี่ขนาดปรับช้านะ
ฉันอยู่ที่ไหนเอ่ออยู่ในบ้าน
เมาเร็วเกิน
โอ้โห ไวจริง
<laughs> โอ้โหเมาส์เร็วจริง
ขนาดปรับแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองนะเนี่ย
อันไหนแกรมมาเนี่ยหรอ
มันต้องปรับตัวโอ้โฮ
ศูนย์จุดสองพอ
ไม่ดีแกรมมามันนะเนี่ยแกรมมามันแสง
เมาส์
แล้วคือแบบ
Audio Control
ออกมาแล้วอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
แป๊บหนึ่งนะคะขอปรับก่อนนะ ใช่ ๆ มันต้องอยู่คนเดียวก่อนนี่คะ
เฮ้ยไม่มีปาดขวาด้วย
โอ้โฮ หนึ่ง
ปัดขวาเพื่อหวังผล
เอาเอาแค่ห้าพอไหม?
เพื่อหวังผล
ปัดขวาเพื่อหวังผลเอ้ยเอ้ยเขาเรียกว่า
เออ ศูนย์จุดห้า พอแล้ว โอ้โฮ
เฮ้ยนี่ใคร
ไหน
Why are you running
เอ๊ย อันนี้กล้วย
ฮะ
เอางานยาว
อ๋อ
กระโดดเนี่ยกล้วย
แล้วทีนี้
โอเคโอเคอันนี้ผมเอง
เกิดมาแล้วผมอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
แล้วก็คือใครเป็นใครก็ไม่รู้ด้วยนะ
คนจนมีเศษไหมคะ
ฮัลโหล
ปริญญาไม่มี ต้องเดินไปหาทุกคนไหม?
อุ้ย ใครอะ คุณวัดเลยน่ะ
เนี่ย
ข้างหลัง
ไหนไหน
อุ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
พี่พี่เหรอเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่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 
ไหนอะ?
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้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 เจอเหมือนเหมือนจะมีลูกศรนี่อะไรด้วยเนี่ยคืออะไร
เฮ้ยวิ่งได้ ลูกศรอะไร
ครับ
ไปไปทางไหนไปทางไหนนำเลย
เออระวัง
ไหน ๆ
ผมไม่รู้
ระวังกล้วยเส้น
อะ
ใครบอดี้บอกเนี่ย
<giggles>
อะเถอะเอ้ย
อ๋อทางออกเป็นท่อ
มันวิ่งมีเหนื่อยด้วยเหรอวะเนี่ย
แบบจะ
อ๋อ พวกบันไดต้องซ่อมด้วย แล้วก็ระวัง โอเค ระวังทำไม
อุ้ย
เราก็ยืนด่าเขาสิคะ
อุ๊ยตกใจ
ใช่วงนู้นห้องมืดพี่เอาไงอะ
อะไรดีอะห้องมันมืดอะ
ห้องมืดเหรอ?
เฮ้ยมีมีตรงนี้มีการ์ดด้วย
มันมืดก็อย่าไปดิ
มีกระดาษอะไรอะ
สวัสดีสวัสดีมี
เรา
อ๋อ
ใครอยู่ข้างในไหม
ควรเดินด้วยกันไหม? น่า น่ากลัวมากเลย
อืม
<laughs> คนน่ากลัวเลยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
หน้าตาแบบมิดมาก
ปาดขวา
เออ
คน ไม่ ต้องบอกว่าถามว่ากลัวใคร เฮ้ย มีคนกลัว นี่ ๆ เราเจอทุกคนแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆ
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ๆ นี่ข้าง
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังๆ ๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนกัน
ตัวปลอมไหมนะพี่
นี่ ๆอ้าว คุณน็อตมานี่
ฮะ
คุณน็อตคุณน็อตอยู่ขวามือนี่ทุกคนอยู่นี่
ไปเช็คดิพี่ตัวปลอมไหมพี่ตัว
ทุกคนอยู่นี่
เอ้ย
ใช่หรือเปล่าวะ ผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ โอ้โฮ
เฮ้ยมีเหนื่อยด้วย
มีผีปลอมตัวมาด้วยนะ ระวัง
เหลือง เหลืองแบบนี้อะ กล้วยแน่นอน
เย้
ได้ข่าวเหลืองทั้งตี้
ลูกเจี๊ยบน้อยไปนำเลยผมไม่นำ
<unintelligible> ย แบบยับแบบ
แล้วมันไปทางไหนทีเนี้ย
ไหล่เหลี่ยมมาก
ใช่เออคุณรถไปไกล
Anatomy คือไม่ได้
นี่ไงห้องมืดอะ
คนไหนอะ
เอ้ยเออเออเออแล้วใครธน
มืดมาก
ใครเป็นใคร
ชน
คือไม่รู้อะจริง
นี่นี่ อ่าผมทนชนอยู่เนี่ย
ไอ้ผมนั่งอยู่เนี่ย
ๆอา ชน ๆ ด้วยนะคะนั่นชนนะคะ
อันนี้ผมนั่งอยู่
เฮ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ
ใช่
ใช่เอานนั่งทำไมเออ
ไม่ยัดเก้จริงเลยนั่งได้
เฮ้ย
สรุปนั่งทุกคนเลย เฮ้ย
เอ้ยเอ้
อะไรอะ
เออ
ยเอ้ย
อะไรคะเนี่ย
<laughs>
Sick motion เวียนหัวไปแล้วล่ะจ้ะ
กด
เฮ้ยเอียงอะไรอะเฮ้ยตัว
กดตัว C คืออะไรอะ
คิว เอียงได้ด้วย
มีเป็น
ตัว C
อ๋อ อันนี้
พูดเลย
คืออะไร
คือสไลด์ใช่ไหม?
ฮัลโหล
อ๋อถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นผีมันจะไม่สามารถโชว์บัตรให้ดูได้
อ๋อ C คือโชว์ไม่โชว์การ์ดให้ดู อากด C โชว์บัตร
แล้วมันกดโชว์บัตรยังไงอะ
กดตัว C
ไหนกด C ค่ะ
อ๋อว้าว
แกเป็นผีหรือเปล่า โชว์บัตรมาซะ นั่นแหละ NOFIW
ไหนในบัตรมันจะ เขียนว่าอะไร?
no not no ชน no กล้วย
เออ <chuckles>
นายชื่อ no กันหมดเลย
เออ No
ไปไปไป
เดินหา
ไป ๆ โอ๊ย body block
เดินกันได้ชิวเนี่ยไปหาทางเล่นไป
ฮัลโหล เอ ฟ บีไอ
จะโชว์ป้ายตอน
ห้องมันถี่ ๆ มาก
ฮัลโหล เอฟ บี ไอ
ขอตัวนะครับ
อุ๊ย ตรงนั้นห้องมืดมากเลย
ขอตรวจหน่อยครับ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าออกจากห้องมืดใช่ไหมคะ?
คุณเป็น impostor หรือเปล่าอ่ะ <chuckles> คุณเป็น impostor หรือเปล่า
นอนเอาไง
อุ๊ย
ห้องมือผมอยากไปได้ปะ
อมงกุช
ห้องมืดนี่เขาก็แบบว่าไปล้าง ไปล้างรูปเปล่า?
ฮะ
อ้าว ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เจอท่อ
เฮ้ย ทางออก
เราต้องหาอะไร
แต่ไปไม่ได้
ระแวงหลังแล้วตอนเนี้ยมันต้องหา
งัดหรือเปล่า
ดูหลัง
ชะแลงเหรอ
ๆ ต้องหามางัดแหละ
โอ้โหแล้วมืดมากไม่มีไฟเลย
เขาบอกว่าถ้ามีพวกบันไดต้องซ่อ ต้องซ่อมด้วยนะ
อ้าวเกิดว่าวันหนึ่งเราแบบฮัลโหล
มันจะมีห้องที่ไหนที่แบบว่า
มันเปิด NOFIW มันเปิดไมค์ตัวไหนนะ
เฮ้ย
ไม่รู้มันเขียนว่า V อ่ะใช่ไหมอ่าเรา
อะไรอะ V นี่คือเปิดไมค์ในเกมค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยได้ยินด้วย
อารอนอารอนอารอน my friend my friend
เรียกผีเลยนี่
ถ้าสมมติว่าสักวันหนึ่งเรานอนแล้วตื่นขึ้นมาอยู่ใน backroom นะ
Show yourself
Show yourself.
<chuckles>
เราก็จะนอนต่อไป <chuckles>
แล้วทุกคนก็หันมามองหน้า <chuckles>
เอออยากเจอกล้วยเส้น
อุ๊ย
<chuckles>
อันนี้ก็บอกเออวิธีออกของฉันคือเอานี่มา
กล้วยโดมิชิ เมื่อกี้ตรงนี้ทางที่เรามา
เนี่ย
ใช่อ่ะ
ใช่ตรงที่เราเกิดไง
เริ่มแล้ว
นอต
ใช่อ่ะ
ใช่ อะไรเดินมาแป๊บเดียวไปหมดแล้วความจำ <chuckles>
เอออย่าเอาเขาวงกตมาเล่นกับผมเมินหัวนี่
<chuckles>
ไปเดินเล่นชิว
แล้วก็คือไม่มีใครเดินแยกออกจากกัน เลย เดินตามกันเลย
รวมกลุ่มไว้ <chuckles>
เออเออเออเราเจอกล้วยเส้นเราก็
เฮ้ย
โอ้นายอะ
โชว์บัตรเอานี่ป่ะ
โชว์บัตร <chuckles>
โชว์บัตรด้วย
นายอะมีบัตรไหม ไม่มีออกจากตี้เราไป
เฮ้ย
อ้าว ไหนบอกจะโชว์บัตรไง
ไอ้คนที่บอกว่า
ไปแล้ว
แล้วทำไมมันไม่หยุดหากล้วยอะ <chuckles> ถูก อ้าว เขา อ้าว เรา เรา
เอาชิบหายเราแยกกันแล้ว
เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
อย่าบอกนะว่ามันไล่กู
มันเสียงตามหลังผมอยู่ช่วยด้วย
เรารอดแล้วเรารอด อยู่แถว แถวที่คนไปเยอะ ๆ นั่นแหละ
เฮ้ยหายกันหมดเลยเอาชิบหายแล้วไปแล้ว <chuckles> เหี้ยเฮ้ย
นี่ใครอะ นี่ใครอะ
โชบัตดูโชบัต
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ใคร โชว์บัตร โชว์บัตร นี่ใครอะ นี่ใครอะนี่ใครอะ
เออน่ะหาย หายกันหมดเลย
ใครบอกอยากเจอกล้วยเส้นวะ
ไม่รู้
ใครพูดเมื่อกี้เนี่ย ใคร ใคร
อ่ะเขาวิ่งไปทางไหนกันนะ
อ้าว ผมวิ่งวนกลับมาทางเดิมอ่ะ
เขาวิ่งไปข้างหน้าตรงเนี้ย
อุ้ยเจอแล้ว ประวัติประวัติ
ทำสมาธิตรงนี้
เออเจอแล้วเจอแล้ว
อา คุณ NOFIW
โอเคเมื่อกี้มันวิ่งตามตูดผมมา
อาเฮียอย่างเดียวที่หาย
อ้าวเรียบร้อย
อาเฮียอยู่คนเดียวอะ
เออไม่คือมันไล่หลังผมแบบไล่โคตรไล่เลยคือแบบเหมือนมึงไม่เคยเจอคนที่แบบถูกใจคุณขนาดนี้
เออ กล้วย กล้วยจุ๊กเป็นวงกลม มัน มันไม่ มันไม่ไล่กล้วย <laughs>
คือแบบมันไล่แบบไล่ติดแล้วแบบเออฉันจะเอาแกให้ได้เออทั้งๆที่ฉันยืนข้างหลังสุด
เขา เขาชอบ ซี อี โอ ไง
ไม่จะชอบทุกคนไม่ได้นะ
<laughs>
ท่านผู้ชมชอบได้
โดนรุมตลอดอะเวลาไลฟ์ <chuckles>
<chuckles>
จะต้องเป็นคนแรกที่โดน
หายว่ะคุณน็อตอยู่ไหนอะ
ไม่ แต่ก็ยังไม่ตายใช่ไหมคะ ยังอยู่เนาะ?
หายอ่ะได้ยินผมไหมเอ้ยอยู่ซ้าย
ไม่ได้ยินเลยอะ
อยู่ซ้าย
ยินหรอ เฮ้ยนายเป็นมิตรหรือศัตรูคนหรือเปล่าวะนะ
ไหนอะ
โชว์บัตรสิไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
ตกใจเสียงรถ
อ้าว
สวัสดีครับ
เหลือใครอะ
นี่ผมเจอห้องมืด
คุณน็อตวิ่งไปไหนไม่ได้หาตามหาไม่เจอแล้วอะ
เหลืออยู่คนเดียวอะ
ผมเจอห้องห้องมืดที่มันแบบเป็นห้องสี่เหลี่ยมห้องเดียวอะ
อ้าว
เอ๊ะ
มันเออตรง mark ตรง
มันอยู่ตรงไหนเหรอ?
mark
ตรง mark อีกแล้ว
mark ได้ไหม
mark ไม่ได้ดิ
mark สวัสดีครับ
มัน mark ไม่ได้เหรอ? เปิด map ก็ไม่ได้
ห้องสี่เหลี่ยมนี่เหรอใช่ไหม
สวัสดีครับ
ห้องสี่เหลี่ยมมันมืด
แสดงว่าห้อง่มืดตรงนู้นเปล่า
ผมอยู
ที่เราเดินมารอบนึง
เปิดไมค์เปิดไมค์หน่อย
กด วี เหรอใช่ไหม
กด วี ค่ะ กด วี โดนกล้วยเส้นจับเก ยัง ยังไม่โดน ยังไม่โดน ยังไม่มีใครโดนค่ะ ยังรอดอยู่ แต่ประเด็นคือเรากระจายกันอยู่หมดเลย
หายหมดแล้ว
เปิดไมค์คุยหน่อย
ถ้า
ดูไป
ฮัลโหลคุณน็อตอยู่ไหม
ใครเป็น Motion ยังไงบอกนะ
ไม่ได้ยินเลย
ฮัลโหล
ผมวิ่งไกลมากเลยเพราะว่ามันตามหลังผมมันเลยจุกซ้ายขวาทีจุกทีขวาซ้าย
แสดงว่าจู๊กไกลแบบไกลกว่าที่เก่าเราเยอะเลย
โอ้ยอ้าวชิบหายแล้วเหลือสองอ่ะหายหาย
อ้าว
เขาเดินไปทางซ้าย เขาเดินไปทางขวาเมื่อกี้ค่ะ ทางซ้ายทางขวา อะไรเนี่ย
เมื่อกี้เสียงใครเคาะประตู
เฮ้ย
ฮัลโหลอยู่ไหม
เฮ้ยตรงนู้น ตรงนู้นมีคนเนี่ย
เฮ้ย
ๆ ๆ ๆ
เฮ้ยชิบหายแล้วใครวะนะ
ผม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 เองผมเอง
เดี๋ยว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 
<chuckles> ผมเองผมเอง
โอเค
ไปรอบนี้ไปหาโครอนให้ไปเจอที่หาย
ไปไปหาคุณน็อต ไม่ไม่ได้อยู่ในห้องมืดฝั่งนู้นเหรอ?
หายไปทางไหนเนาะ
ไม่เจออะ
ไม่น่าใช่ตรงที่เรามาแล้ว ถ้าอย่างงั้นน่ะ
ผมได้ยินเสียงใครเคาะประตูด้วยเมื่อกี้
น่าจะ
ไม่อะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าวิ่งบ่อยนะคะ ไม่งั้น
ว้า วกูขอโท
<chuckles> ไปแล้ว <laughs>
ษกูขอโทษกูจะไม่ดูแล้ว
อะไรอะ
เออตัวไล่
โดนคนแรกเลยเหรอ?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
ตัวไล่เฮ้ยใครอะ
ว้ามันตามเรามามันตามเรามามันตามเรามา
เออตามหลังคุณน็อตยังเนี่ย เดี๋ยวหลงอีก
ไหนวะไหนวะไหนวะเว้ย
โชว์บัตรดิโชว์บัตรดิ
ค่ะ
แมนบอส
ใช่ไหม
ตัวจริงนะตัวจริง
แมนบอสแมนบอส
เหี้ย
อาจจริง
แมนบอส
เออใช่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 
มาหมดเลย
โกรธเลย
ประเด็นคือคุณน้องมาจากตรงไหน <chuckles>
เอ้ยวิ่งมาจากทางนี้ผมเห็นห้องมันอยู่ดีห้องมันเลื่อนเองมันอะห้องมันปิดเองมันเลย
อ้าวเหรอ?
อะโถไอ้มันอยู่ข้างหน้าผมผมนึกว่าใครเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกถ้าได้ยินเสียงเคาะประตูคือมันอยู่ตรงนั้นเว้ย
อ๋อ
ผมนึกว่าใครเคาะประตูนึกว่าเป็นทีมเราก็เลยส่องหน้ามาดูกระจ้าเอแบบ
ก็ จ๊ะเอ๋ตัวเอง <chuckles>
มีไหมนะ
เราเดินไป สองสอง ไหม เฮ้ย ๆ ๆ เสียง เสียงตีนเดินใหญ่ ๆ เมื่อกี้นี้ แถวไหนวะ?
ผมเจอมาข้างหน้านี่แหละ
อ๋อห้องดำนี่เหรอ
ผมเจอข้างหน้านี่แหละ
เดินหาเหรียญด้วย
ว่าแล้วยังไม่เจอ
หรือถ้าเราอยู่ด้วยกันมันมีโอกาสจะโดนเจอมากกว่าแฮะ
ว่าแล้วยังไม่เจอห้องมีบันไดเลยตรงไหน
อืมว่างั้นแหละ
บันไดมันจะต้องพังอยู่
เออเราเราเอางี้ไหมเราเดินเลาะขอบไปเรื่อยๆให้มันไปอ้อมก่อนเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อ
<chuckles>
แยกไม่ออกระหว่างเสียงเท้ากับเสียงไอ้นี่แล้วเนี่ย
สวัสดี
ไม่เจอเลย
ตรงห้องมืด ๆ เนี่ยน่ากลัวจริง
เฮ้ยยังไงบันไดบันไดเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหไม่เลาะซ้าย
นี่
เอาไงไหม
อืม
เลาะซ้ายของจริงเดี๋ยวก่อน
เอาดิเอาดิ เดี๋ยวนะ
ทำยังไง?
เอานะเก็บบันไดขึ้น
ต้องเก็บบันไดไปใช่ไหมเนี่ย
เก็บบันไดขึ้นแล้วก็ทำ
ประกอบกันเหรอ
ชิบหายแล้วเก็บบันไดครับวะต้องมาต้องเก็บบันไดแล้วก็ไปแล้วก็ที่ก็ไปต่อข้างบนนั่นน่ะ
อ๋อเก็บ F
กว้าง
ของ
เก็บ F
จัง
ยังไง
เก็บ F
กด H
ฮะ
เก็บ F
ตัว F อ่ะ
อ้อ
ไอเราแม่ง
ใช่ แล้ว
ไอเราที่เรียนจะจริงก็
เอาเฮ้ย
F อ อ้าว เสร็จแล้วเหรอ?
แล้วกุญแจ
ใช้กุญแจด้วยเหรอ
เก็บยัง
มีกุญแจอยู่อะ
เก็บยัง ปีนคืออันนี้เก็บคือเก็บเก็บกุญแจมายัง
ไป
ใช่เก็บแล้ว
ต้องเราต้องให้ ซี อี โอ ไปก่อน ซี อี โอ ไปเลยค่ะ <chuckles>
เป็นยังไงอ่ะ
ไม่มันขึ้นไม่ได้แล้ว
เดินขึ้นมาเหรอ?
เมื่อกี้ได้กุญแจมาอะไรไหมแล้วก็ต้อง
มันมันแค่ให้เบสเอากุญแจเฉยอะ
อ๋อได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
Body Block
แล้วเราเอาไปเปิดอะไรอ่ะ
บูตขึ้นไปเลย บูตขึ้นไป บูตขึ้นไป
หาอะไรหาเหรียญอยู่เหรอ
<chuckles> เหรียญตก
เอ้ยเหรียญเห็นเหรียญผมเปล่า
ไม่
เอ้ยคอนแทคเลนส์อยู่ไหน
อะฮะ
<chuckles>
ต้อง ต้องใช้ด้วยเหรอเกมนี้ <chuckles> มืดทุกคนเลยหน้าเนี่ย
ครบคนนะครบนะ
อยู่ๆก็หน้ามืด
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ห้องมันมืด
หลอนเสียงโซ่เหมือนกันนะ เวลาโชว์บัตรเนี่ย
<laughs> ผมเองผมเป็นมนุษย์
มนุษย์ต่างดาว
ฮัลโหล
ชิบหายเลยห้องเยอะจังวะ
<laughs> ก็ backroom อ่ะ
<chuckles> Backroom
หลังห้อง
สวัสดีได้โปรดแกไล่ฉันสองรอบแล้วแกไปไล่คนอื่นบ้างไปไล่
สวัสดีจ้าโลก
NOFIW ก็ได้
เฮ้ยมันไล่ผมเมื่อกี้
เออใช่นะที่นี่เป็นไล่ธนชน
อืม
เฮ้ยนี่ไงประตูประตู
ไหน
ทำไมเขาเจอกันบ่อยจังเลย
เนี่ยใช่ไหม
แล้วทำยังไงต้องหากุญแจ
เปิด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 
โอ
เฮ้ยเฮ้ย
้
วาย
ใครดันน่ะ ใครดัน
ชิบหายแล้วห้องใหม่เออทีนี้ไอ้
stage สองเหรอ
ฟิวทีนี้ทำใจแล้วทีนี้ทำใจแล้วข้ามไปฝั่งนู้น
ฮะ โอเค
เราว่ากด Q กับ E เหรอ
ทำใจด้วยนะ
มีฮอปได้ไหมแบบเนี้ย
มามาพี่ทำใจแล้วก็
แล้วไปไหนอะ
<chuckles>
ตก ตายเลยเหรอ?
ไม่ไม่ไม่กลับมาเริ่มใหม่
นี่ไงก็ยังอยู่ข้างล่างนี่เลยใครอยู่ข้างล่างเนี่ย
<giggles>
อ๋อนี่นะ
อุ๊ย คอ คอไปแล้ว
อ๋อคือมันเหมือนแบบเวลาเราเดินผ่านคือแบบมันจะไอ้นี่อ่ะมันจะแบบ
ใช่ ๆ ๆ หน้ามันจะเอียง
โอ้
อ้าว
อยู่ๆมันก็อื้อเลย
อ้าว หงายเลยแบบเนี้ย <laughs>
แล้วเราแล้วเรากลับยังไง
ไปก่อนเลย
แล้วเรากลับยังไง? อ๋อเรา
แล้วก็ต้องไปหาทางใหม่เหรอทีเนี้ย
ประมาณว่าใช่ประมาณว่าเราต้องหาหาทางขึ้นไปทางนู้นได้
หาห้อง เฮ้ยนี่ใคร คนไหม คนไหม?
ชุบชุบชุบ
ผมไปหน่อย
โอเค
ชุบเออจะจะจะตกแล้ว
อ้าว ตกกันหมดเลย
อ่า แล้วอยู่ไหมข้างบน อุ๊ย มาแล้ว
อะโลแล้ววาย
<laughs> วิ่ง
ไปไป
โอ้
วิ่ง
อะ กล้วยรอดแล้ว กล้วยรอดแล้ว เขาวิ่งไปทางพวก
โอ้โหทางตัน
อุ๊ยทางตัน
คุณสองคนนะคะ
<laughs> โดนอีกแล้ว
เราไปตามติดชีวิตกล้วยเส้นกันนะคะ เราไปตามติดชีวิตกล้วยเส้นกัน
อุ๊ย ภาพตัดเลย
กลางอาณาเขตยังไงกู
มีคนโดนกระซวกแล้วนะคะตรงนั้น
เอาเลย เอาเลย
มีคนโดนกระซวกแล้วนะคะ เราจะยืนแอบมองเขากินอย่างมีความสุขอยู่ตรงนั้น
ฮะ
อืม
มีคนอยู่ข้างหน้าตรงนั้นอ่ะเห็นปะ
ไม่เห็นหรอก
ใครอ่ะ
อืม
ไหน
อันนั้นคุณกล้วย
นั่นน่ะ
ใครอ่ะ
อันนั้นน่ะตรงนั้นกล้วย
กล้วยเส้นไงเขายืนอยู่เนี่ย
ใครใครอยู่ยืนเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างหน้าผมเลยเนี่ย
<laughs>
ผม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 
หันมาหน่อยหันมาหน่อยโยโยโยรออยู่ดิมาเร็วตรงตรงกลางมืดๆเนี่ย
ผมผม
ผมไปแล้วอะ
ใครตี
ปัญหาคือ
<chuckles>
ปัญหาคือเราจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงให้มันไม่ <laughs>
กล้วย กล้วยยังอยู่ใกล้ ๆ เขาอยู่ ใครตายวะ ใครตายเอ่ย?
ผมตายเอง ผมตายแล้ว
เอาเหรอเอา NOFIW ตายเหรอ
ใช่ อะฮะ
นี่ไงกล้วยมาเร็วข้างหลังนี่
อื้อฮือซอยจุ๊
ตรงนี้ ใช่เปล่า
ไม่ เอ๊ย เจอแล้ว เขายังอยู่ข้างหน้านู่นนะ
ใคร
ตรงที่ตายน่ะ
กำลังซอยจุ๊เลย
กล้วยเส้น
<chuckles>
กล้วยเส้น
เขากำลังอร่อย เสียงตรงนั้นดังมาก
เออตาย
เขาเสียงดังมากเลยอะ
แสดงว่าเราเปิดไมค์ไม่ได้แสดงว่ามันทำไมค์ไว้สำหรับอันนี้
มันได้ยินเสียงตามไมค์เรา
ใช่ใครตายก็ได้ยกเว้นไกด์
<chuckles>
ฮะ
Hi Hi เดี๋ยววิ่งมาอีก ไม่ต้องทำอะไร เล่นวิ่งไล่ผี โอ๊ย มืดอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ไปเป็นผู้ชมแล้วเรา
โชว์โชว์บัตรโชว์บัตร
ตะกี้เขาอยู่ฝั่งนู้น มันติ๊กไม่ได้ด้วยเนาะว่าตรงไหน
ก็บอกว่าใช่ถ้าเขาบอกว่าถ้าผ่านผ่านคนเดียวคือผ่านหมดเลย
ผ่านคนเดียวคือผ่านหมด ไม่สามารถชุบเพื่อนได้ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่นอกจากเราจะตายกันหมดถึงชุบแต่ว่าถ้าเราไปเริ่มด่านใหม่คือเราจะเกิดกันหมดเลย
โอ้โห
อืม
ด่านใหม่ไว้
เฮ้ยผมเจอห้องอะไรวะใช่ไหม
ไหนจะเป็น
เจอ
เนี่ย
ห้อง
อีกแล้วเหรอ?
อะไรดำๆอ่ะ
เออน่ะห้องลูกศรนั่นน่ะ ใช่ลูกศรไหม ลองเดินไปใกล้
ลูก ลูกศรเหรอ
ตามไหม
ทำไมหัวมัน ดอ๋อ
ใช่
ใช่ ลูกศร ลูกศร
นี่เนี่ยตัวเนี้ยดำๆมาปิ๊ปี
โอ้ๆ ดำๆเฮ้ยแล้วมันบอกให้ไปทางนู้น
อย่าแค่ไอ้น้ำดำ
ของจริงเปล่า?
นี่ไงนี่ไงคุณน็อตนี่ไงทางไปห้องเลเวลสองไปดิไปดิ
ยา
ไป ๆ
yes queen ยา